สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ เราจะมาอยู่กับเกม เซเว่นไนท์ กันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูคูปองของเกม เซเว่นไนท์ กันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีคำว่า YouTube เซเว่นไนท์ นะครับ คูปองของ เซเว่นไนท์ เนี่ยนะครับ บางคนก็จะบอกว่ามีหนึ่งคูปองนะครับ ที่จริงนะครับ มันมีสองครับ เนี่ยครับ มันก็จะมี มีอยู่สองคูปองด้วยนะครับ คูปองนี่นะครับ ก็จะเป็น 30 รูบี้ด้วยกันนะครับ ครับ คูปองนี่ก็จะเป็น 50,000 ทองกันนะครับ สองคูปองนี้นะครับ เราก็สามารถเอาไปใส่ได้นะครับ มันก็จะใส่ได้ครั้งเดียวครับ ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ